ก็อยากแนะนำนะครับว่า ควรนำรถไปตรวจเช็คระบบแอร์กันบ้าง
ค่าความร้อนแอร์ขึ้นสูงนะคะ ไม่สามารถเติมน้ำยาแอร์ให้ได้
รถนิสสันอเมร่านะครับ ความร้อนระบบแอร์ขึ้นสูง 350 แล้วนะฮะ พัดลมยังทำงานแรงอยู่นะฮะ ถือว่าพัดลมทำงานปกติอยู่ หมุนแรงเลย รถใช้งานมาแล้ว 159,942 กิโลเมตร เที่ยง 3 นาทีนะฮะ ลมแรงอยู่ครับ ในรถเย็นได้ 20 องศานะครับ ความร้อน 325 รถ Mazda Familia นะครับ อาการความร้อนระบบแอร์สูง คอมหลวมเดินเบาไม่เย็น ลองเร่งเครื่องก็ได้อยู่ 20 องศา ค่าโลก็อยู่ประมาณ 50 ไฮอยู่ร่วม 300 แล้วนะ เดินเบาครับ เดินเบาคอมอยู่ประมาณ 70 ขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยตะกี้เร่งได้ 20 พอเดินเบาขึ้นมา 21 21 ก็เดี๋ยวต้องขึ้น 22 ละ 22 ละ เดี๋ยวก็ขึ้น 23 ก็เหมือนเต้าเดินเบาตะกี้อะ รถเพิ่งซ่อมดูเหมือนจะเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ เปลี่ยนไดเออร์มานะครับ เปลี่ยนสายมานะครับ ก็เห็นอาการแบบนี้นะครับ ก็คือความร้อนมันสูง คอมเริ่มมีเสียงดัง ปิดแอร์แล้วครับ เปิดแอร์ครับ คอมมีเสียงดังด้วย นะฮะ การระบายความร้อนไม่พอนะฮะ ด้านหน้าก็ไม่มีพัดลมเดิมๆนะครับ ปล่อยเดินเบาอยู่ 25.5 องศานะครับ รถ เข้าซ่อมตอนเลขไมล์ 57,323 กิโลนะครับ ในรถมีเสียงนะครับ นะ ถ้าปิดแอร์นี่เงียบ ปิดแอร์เงียบนะครับ มีเสียงขณะน้ำยาผ่านตู้แอร์
ปิดฝากระโปรง test ความร้อนอยู่นะคะ
ใส่พัดลมไฟฟ้าช่วย เพราะเวลาวิ่งมันเย็นพอละ ใส่พัดลมไฟฟ้าช่วย
ความเย็นภายในรถตอนเช้านะคะ ก็ได้อยู่ที่ 8.0 แต่ค่าความร้อน ขนาดเดินเบานะคะ เกือบ 300 นะคะ
ติดพัดลมไฟฟ้าเพิ่ม
คอมแอร์ตัด คอมแอร์ทำงานความร้อนก็ขึ้นนะคะ รถผ่านการใช้งานมา 278,500ขออภัยนะคะ 655 กิโลเมตรนะคะ
รถ Honda City นะฮะ ความร้อนระบบแอร์สูง นะครับ ขึ้นมา 300 กว่า ในรถตอนนี้เย็นได้ 12.1 นะฮะ ดูตอนนี้ขึ้นมาละเห็นปะ มันสูงขึ้นมาเรื่อยๆ นะอันนี้จอดในห้ม 35.4 ในรถเย็นได้ 11.5 นะ 11.5 ความร้อนอยู่ 350 อย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าอันตรายต่อระบบละ ถ้ามันร้อนมากๆปุ๊บระบบมันจะสั่งหยุดละ ในรถก็จะกลายเป็นก็ลมฮ้อนออกมาอย่างเดียวบ่มีความเย็น ดับเครื่องจอดทิ้งไว้สักกำสตาร์ทใหม่หรือว่าปิดเปิดแอร์ใหม่มันจะเย็น นะ โอเค อันนี้เจอปัญหาแล้วนะ ความร้อนระบบแอร์สูง เช็คกันให้ดูก่อน พอครับ คอมมีคราบน้ำมันเลอะๆนะฮะ น่าจะมีการรั่วซึม ที่คอมแอร์ด้วย พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว ตาแก้วเริ่มดำๆแล้วนะ น้ำมันเริ่มสกปรกละ ความร้อนระบบแอร์สูงด้วยนะครับ
รถ Honda Civic นะคะ มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น น้ำยาแอร์มีน้อยนะคะ พัดลมทำงานทั้งสองตัว คอมแอร์ทำงาน หลังจากเติมน้ำยาแอร์ชาร์จเข้าไปประมาณ 2 ขีดนะคะ เร่งเครื่องเปิดฝากระโปรงนะคะ เทส ความร้อนจะอยู่ที่ประมาณ 300 ความเย็นภายในรถได้อยู่ที่ 12.5
แคปติว่าตรวจเช็คระบบแอร์ไม่เย็นนะฮะ รถใช้งานมา 151,195 กิโลเมตร รถเชฟแคปติว่านะครับ คอมเพรสเซอร์ล็อกนะฮะ หน้าคลัตช์ล็อกไปแล้วนะครับ หมุนไม่ได้ละ หลังเติมน้ำยาเข้าไปในระบบแอร์นะฮะ2 ขีด ความร้อนขึ้นสูง โลก็สูงนะครับ ความเย็นลงมาได้แค่21ลงมา19นะครับ19เร่งเครื่องครับ พอครับ497 2121 180 บาท รถ Opel Corsa นะครับ เป็นรถที่ประกอบและผลิตขายก่อนปี39ค่อนข้างนานครับ คันนี้เจอปัญหา คอมกำลังอัดไม่ดีนะครับ โอ้เยอะเลยฮะต้องแก้ปัญหาเยอะเลยพี่ คอมกำลังอัดบัดดีนะฮะความร้อนระบบแอร์สูง นะครับ ความร้อนระบบแอร์สูงมากๆนะฮะ พัดลมไฟฟ้า ทำงาน ตัวในไม่หมุน นะครับตัวในไม่หมุนครับ ดูมันเหมือนมันงองแงงงองแงงแล้วเนี่ย ใบพัด ทำงานแล้ว ครับ พอตัวในทำงานลงมานะครับ
เริ่มเหยียบ
ลดลงมาเหลือประมาณ290นะครับ
ลองเหยียบไม่เลย
ตอนนี้แดดร่มๆละนะแดดร่มๆบ่ฮ้อน ในรถเย็นได้แค่19องศา ลงมา18แดดมาแล้วแดดมาแล้ว คงได้ประมาณนี้ครับ Honda City นะครับ ความร้อนระบบแอร์อยู่ที่300นะจอดในร่ม ปิดฝากระโปรง สตาร์ทบางครั้งแอร์ไม่มีความเย็น นะครับไม่มีความเย็น คอมทำงาน อยู่ที่300นะ300พัดลมตัด ตามคอมนะครับ แอร์ตัดพัดลมหยุด คอมทำงานพัดลมทำงาน พัดคอมทำงานตามปกตินะครับแต่ความร้อนระบบแอร์สูง รถ Honda City เข้าซ่อมอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ รถ ใช้งานมาแล้ว 223,188 กิโลเมตรนะครับ เปิดพัดลม speed 4เร่งน้ำยาสุดเลยนะฮะ อุณหภูมิภายนอก34องศาตอนนี้ในรถอยู่ 28.5 นะฮะ 28.5 ตาแก้วก็มีฟองน้ำยาวิ่งนะฮะน้ำยาไม่เต็มระบบ จุดข้อต่อเข้าออกตู้แอร์ก็ยังแห้งสนิทนะครับ บริเวณคอมแอร์สายน้ำยาแอร์นะฮะก็ แห้งสนิทอยู่ ยังไม่พบคราบน้ำมันนะ ส่วนของแผงแอร์ด้านหน้า จะมีคราบน้ำมันนะ มีคราบน้ำมัน เดี๋ยวจะต้องลอง เช็ครั่วดูนะ ลองถอดแผงเช็ครั่วดูนะ มีคราบเป็นจุดๆนะ ด้านบนก็มีนะฮะ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติทั้งสองตัว เดี๋ยวลองเติมน้ำยาเช็คการทำงานดูครับ ตู้หลัง ชุดนี้
เติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ได้ 2 ขีดนะคะ
ส่วน ค่าบริการ อยู่ที่
ความเย็นลงมาได้อยู่ที่ 20.3 แต่ความร้อนแอร์สูง
ส่วนของอะไร ถ้า
ปิดฝากระโปรง
เติม
test ในร่มนะคะ เติมน้ำยาแอร์
ออกนะ
ความเย็นลงมาได้อยู่ที่ 17 นะคะ แต่ความร้อนแอร์สูงนะคะ
ของตู้ อันนี้คือเซตอะไร นะเซตอะไร ประกัน1 ปี นะครับ ชุดนี้ ในส่วนของอะไรตู้หน้าวาล์วเลเยอร์โอลิงน้ำมันคอม ที่ 5,000 บาท ตรงนี้ แล้วก็มีแว็กเติมน้ำยาแอร์ของตู้ มีให้เลือกละ500 800
ขนาดเดินเบานะคะ ความร้อนก็จะอยู่ที่เกือบ 250
ถ้า 1,000 บาท ก็คือมาตรฐานของญี่ปุ่น ที่เดนเซอร์เติม
ความเย็นนะคะ ไม่ได้นะคะ
ถ้าอันนี้ก็เป็นของอินเดีย
ได้อยู่ ที่ 16
อันนี้ของจีน นะครับ
ง่ายๆเลย
10:33 นาทีนะครับ ตรวจเช็ครถ Honda รถใช้งานมาแล้ว 121,677 กิโลนะครับ หลวงปู่ดูนะครับ นั่งรถคุ้มครอง ผู้โดยสารทุกท่านด้วย เปิด น้ำยาแรงสุดนะครับพัดลมแรงจัดนะครับตัวนี้ ลมแรงนะครับ สภาพกรองฝุ่นก็สกปรกมากนะครับ เราเช็คก่อนเนาะคันนี้ยังไม่ซ่อมอะไรนะครับก็ประกอบกับนะครับ โอเคครับ
เวลาเพื่อนขึ้นมามันเขาชอบเอาผ้าปิวอย่างมาทาในรถอะนะ
อันนี้เราดูว่า อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ความร้อนระบบแอร์เนาะอันนี้ดูความร้อนระบบแอร์ ปืดปืดปืดละเห็นเนาะ ปืดละเนี่ยปืดละ ถ้าเดินเบาตะกี้อยู่ 13 เร่งเครื่องลงมา 12 แต่ความร้อนระบบแอร์พยายามจะขึ้นสูงอยู่นะ อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณ 250 ละ แอร์ตัด ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัดนะฮะ คอมทำงาน อันนี้ความร้อนขึ้นไปละ จะกระโดดไปสูงละ ถ้าตอนกลางวันแดดร้อนๆ ช่วงบ่ายนะครับเนาะ ก็จะฮ้อนขึ้นไปแหม ฮ่มอยู่เนาะ รถยังจอดยังฮ่ม ยังบ่ได้โดนแดด 100% นะ บ่ได้โดนแดด 100% มันเย็นได้แค่ 12 13 นะ 12 13 แล้วความร้อนระบบแอร์มันสูงนะครับ ก็อยากแนะนำนะครับว่า ควรนำรถไปตรวจเช็คระบบแอร์กันบ้าง